สวัสดีค่ะ วันนี้ MaMa Channel จะมาพาเพื่อนๆทำไข่มุกนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ 5 ช้อนโต๊ะ สบายๆเลยค่ะ ไม่ต้อง strict ส่วนผสมมากมายนัก ตวงเลยค่ะ ช้อนกินข้าวเรานี่แหละ 5 ช้อนนะคะ จากนั้นนะคะ น้ำเปล่าๆ น้ำสะอาดเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ อีก 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ตักเล็กตักน้อยก็ 5-6 ช้อนก็ได้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเปิดแก๊สนะคะ เอาเป็นไฟค่อนข้างกลางถึงอ่อนนะคะ ไม่ต้องให้แบบเดือดพล่านมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ เราจะคนและต้ม น้ำตาลเราอะจนมันเดือดนะคะ ก็น่าจะ อยู่ประมาณ 1-2 นาทีอะค่ะ พอน้ำตาลสุกดีแล้วนะคะ ให้เราปิดแก๊สค่ะ แล้วเราจะได้เอา ผงโกโก้ของเรานะคะมาใส่ เป็นโกโก้ที่เป็น dark กว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ของหน่อยไม่ค่อย dark เท่าไหร่ คือไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ใส่ไป 2 ช้อนชานะคะ ใส่ไปก่อนเลย หลังจากเราปิดแก๊สแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากส่วนผสมโกโก้เราละลายแล้วนะคะ ให้เราเอาแป้งมันที่ว่าเขาใช้ทำราดหน้าค่ะ มาใส่ จะใส่ทั้งหมด 7 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าหน่อยให้ใส่ทีละช้อน 2 ช้อนไป แล้วก็ค่อยๆคนไป เพราะว่าถ้าใส่ไปทีเดียวอ่ะ มันคนลำบาก ทำแบบนี้นะคะ ใส่ไปจนครบ 7 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากครบ 7 ช้อนโต๊ะแล้วนะคะ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เกลี่ยข้างๆเข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะเปิดแก๊ส หรี่ไฟให้ต่ำที่สุดนะคะ เราจะเคี่ยวเขาต่อไป จนมันมีความข้นและหนืดมากกว่านี้นะคะ พอมันออกมาได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราปิดแก๊สเลยค่ะ เพราะเราจะ ใส่แป้งมันเพิ่มไปอีก 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากเราใส่แป้งไปถ้ามันแห้งไปให้เติมน้ำได้นะคะ ค่อยๆทำไป เราจะใส่แป้งไปจนครบ 4 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำอีก มันจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มแข็งเริ่มเหนียว พอครบแล้วนะคะ หน้าตาแป้งมันก็จะหนืดๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ให้เอาแป้งโรยรองพื้นไว้ก่อน เพื่อเราจะเอาเขาลงมานวดข้างล่างนะคะ นวดไปอย่างที่หน่อยบอก ถ้าแห้งให้เติมน้ำ ถ้าแห้งให้เติมน้ำ ถ้าเหลวให้เติมแป้งนะคะ เราก็จะค่อยๆปั้นเขาให้เป็นเหมือนเม็ดบัวลอยอะค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก คือเทคนิคนิดนึง ให้ปั้นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงกลางเขาจะไม่สุก ให้ปั้นขนาดพอดีพอดี มันก็จะนิ่มๆกรึบๆข้างในนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไต ทำแบบนี้นะคะ ปั้นไปจนหมดเลย แป้งส่วนที่เรายังไม่ปั้นเราหาครอบไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้ง อันที่ครอบไว้มันจะเริ่มแห้งนะคะ เมื่อมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย เราสามารถหยอดน้ำแล้วก็นวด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 แป้ง มันก็จะกลับมานิ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหยอดนิดเดียวก็พอค่อยๆนวดไปด้วยความร้อนที่มือเรามันก็จะทำให้แป้งนิ่มแล้วก็ปั้นได้ง่ายมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราปั้นหมดแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งมาโรยๆ ไม่ต้องหนามากนะคะ แค่ไม่ให้เขาติดกันนะคะ เราก็จะคลึงให้เขามีความกลิ้งไปกับแป้ง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาต้มมันจะติดกันหมด ทำแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆคลึงไป ไม่ต้องโรยมาก เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเทแป้งลงหม้อ แป้งที่มันเยอะเกินมันจะทำให้น้ำขุ่นมากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จับเขาเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อให้มันสะเด็ดแป้ง นี่นะคะ เราตั้งน้ำรอไว้เมื่อกี้แล้ว พอน้ำเดือดจัดนะคะ ให้เราเทเม็ดแป้งเราลงไป ผงแป้งที่ว่าเกินมันจะไม่ค่อยมีเห็นไหมคะ เทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้รีบเอาไม้มาคนนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเขายังไม่สุก เดี๋ยวเขาจะไปนอนก้นแล้วมันจะไหม้ ให้เราคนแบบนี้ประมาณ1นาทีนะคะ จนกว่าแป้งเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้ พอแป้งลอยแล้วแสดงว่าผิวภายนอกเขาเริ่มสุก เราก็หรี่ไฟให้ลงไปจากไฟแรงตอนแรกให้ลงไปเหลือกลางถึงไฟต่ำนะคะ ต้มต่ออีก 15 นาทีค่ะ โดยที่เราไม่ต้องคนก็ได้ หรือว่าจะกลับมาดูเขาอันนี้หลังจาก 15 นาทีแล้วนะคะ หน่อยเผลอไปเร่งไฟมันเลยเป็นฟอง เพื่อนก็ต้มไฟอ่อนๆไปแล้วกันเนาะ 15 นาที เราสามารถเช็คได้นะคะว่าสุกไหมด้วยการเอามากินนี่แหละ ถ้ามันยังมีไตอยู่ก็แสดงว่าไม่สุก หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เราก็หาฝาปิด เราจะปิดแบบนี้ 10 นาทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเขา หลังจาก 10 นาทีแล้วให้เราเอามาเทออกแบบนี้ บางท่านก็อาจจะแช่ลงไปในน้ำเย็นที่เป็นอ่างๆ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนหลายอ่าง ทีนี้หน่อยก็เลยเปิดน้ำที่บ้านเลย เพราะว่าน้ำมันเย็น ล้างแบบนี้นะคะ ล้างจนกว่าจะให้เขาหมดเมือกเลย เราเขย่าไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้มันร้อน มันก็ยังจะติดกัน เพราะว่ามันเพิ่งจะลงมาจากเตา เราให้เอาน้ำเย็นล้างเห็นไหมคะ ล้างจนมันไม่ติดกันแล้ว จากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำให้ดีนะคะ ให้แน่ใจว่าน้ำที่เหลือในนี้น้อยที่สุด แล้วเราก็จะเอาเขามาใส่ชาม เพื่อจะแช่น้ำเชื่อมนะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่หน่อยได้ทำเอาไว้นะคะ ก็คือน้ำตาลทรายแดงใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ตั้งไฟพอเหนียวๆ ให้เราเอามาราดตัวไข่มุกของเรานะคะ เพื่อให้เขาอิ่มน้ำ เราจะแช่อยู่อย่างนี้ประมาณ 30 นาทีนะคะ คนเขา หน่อยลองชิมแล้วอร่อยมากค่ะ สูตรนี้ทั้งหอมทั้งอร่อย เพราะว่ามันจะมีความหอมของโกโก้ แล้วก็มีความหวานของน้ำตาลทรายแดง อร่อยค่ะแช่แบบนี้ 30 นาทีนะคะ อันนี้ จะเป็นนม เขาเรียกว่ามิลเชคเนาะ ช็อกโกแลตมิลเชค ทำให้ลูกชายค่ะ ใส่น้ำแข็งไปนิดนึง ใส่นม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ใส่เท่าที่เราต้องการนะคะ ตอนแรกหน่อยใส่แค่นี้ แต่ว่าพอชิมแล้วมันไม่ค่อยหวาน เพื่อนจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำการปั่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จัดเสิร์ฟได้เลย เอาแก้วเมื่อกี้ของเรานั่นแหละ ใส่แล้วแต่นะคะ จะใส่มากใส่น้อย แล้วเราก็เอา ช็อกโกแลตมิลเชคของเราเมื่อกี้มาใส่ น่ากินมาก หอมค่ะ ลูกชายเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเขาอยากกิน เราก็เลยทำให้เขากินเลย ชื่นใจ หอมสดชื่น นี่ค่ะ แล้วเราก็โรย ข้างบนอีกนิดนึง คือน้ำแข็งหน่อยใส่น้อยไปมันเลยจม ถ้าน้ำแข็ง มันเยอะอะ มันอาจจะแบบมีความเกาะตัว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องดื่มง่ายๆ ชาไข่มุกของเรานะคะ สะอาดปลอดภัยทำเองได้ที่บ้าน ลูกชายชอบมากเลยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ จะมีคลิปอะไรดีๆ ก็เจอกันคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ